Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวพร จิตสำอางนะคะ อยู่ตำบลบ้านโพอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราหนึ่งในสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล แต่เดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นดินเค็มและดินเปรี้ยวตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้ในช่วงฤดูแล้ง เมื่อเราได้เข้าร่วมโครงการนะคะ เราก็ได้รับการเข้าอบรมณศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบพื้นที่ ได้เรียนรู้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการปรับปรุงดิน ในเรื่องของทิศทางลม ในเรื่องของบันไดเก้าขั้นไม้ห้าระดับ หลังจากการที่เราได้รับการอบรมแล้ว เราก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ของเรา ในการที่จะออกแบบพื้นที่เอง ในการที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดในพื้นที่นั้นๆค่ะ ความประทับใจในโครงการนี้ก็คือการได้เรียนรู้ได้เพื่อนได้งาน ได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง มีภาครัฐให้การสนับสนุนในโครงการ ได้เกิดขึ้นจริง และเป็นประโยชน์แก่คนในชุมชนได้เข้ามาศึกษาหาความรู้นำไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ดินของตน เราได้มีกิจกรรมสานต่อโดยที่เราไม่ต้องทำงานคนเดียว แต่เรามีทีมงานครูพาทำโดยผู้เข้าร่วมโครงการของทุกแปลง ต้องเอามือสามัคคีกันโดยการที่เราแต่ละคนไปช่วยแปลงพี่น้องของเรา ในการปลูกหญ้าแฝก ปลูกต้นไม้ แลกเปลี่ยนความรู้สิ่งที่ตนมี ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับคนในชุมชนได้ลงมือทำไปพร้อมๆกัน โดยมีทีมงานครูพาทำ สอนทำน้ำยาล้างจาน ปลูกผัก เพาะเห็ด ปรุงดิน และถังขยะลดโลกร้อน โดยได้แจกจ่ายวัสดุและอุปกรณ์ให้ชาวบ้านในชุมชนได้นำไปทำต่อในครัวเรือนของตนเอง หน่วยงานภาคภาคีทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ด้วยกันเช่นเกษตรอำเภอ กรมพัฒนาที่ดิน สภาเกษตรจังหวัดประมง และศูนย์เพาะชำกล้าไม้ พัฒนาเขาหินซ้อน และพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านโพในเรื่องของแหล่งความรู้หญ้าแฝก ต้นกล้า ทุเรียนหมอนทอง พันธุ์ปลาน้ำจืด กบกล้าไม้ มะนาวพันธุ์พื้นเมือง ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุน ณ ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ได้รับการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เราจะมีปริมาณน้ำที่ใช้เพียงพอในฤดูแล้ง มีไม้ห้าระดับพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น และยังมีไม้สมุนไพรอีก มีปลา มีกบ เป็ดไก่ไข่ผัก เอาไว้กินในครัวเรือน และพอแบ่งปันเพื่อนบ้าน เพื่อขายในการลดรายจ่ายในครัวเรือน สุดท้ายขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนที่ให้โอกาสสุวพรและพี่น้องหลาย ๆ ท่านได้เข้าร่วมโครงการดี ๆ เช่นนี้ ขอบคุณพี่น้องเพื่อน ๆ ผู้นำชุมชน รวมทั้งสมาชิกในชุมชน ที่ให้การตอบรับอย่างดี เราสัญญาว่าเราจะสานต่อและต่อยอดในโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนในชุมชน ขอบคุณค่ะ